สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเช้าในวันใหม่สำหรับเช้าในวันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวร่วมกันในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 22 ข้อที่ 15 ถึง 24 นะคะ
ทูตของพระยาเวห์เรียกอับราฮัมครั้งที่สองมาจากฟ้าสวรรค์ว่า พระยาเวห์ตรัสว่า เราเองปฏิญาณว่า เพราะเจ้าทำอย่างนี้และไม่ได้หวงบุตรชายของเจ้า คือบุตรชายคนเดียวของเจ้า ดังนั้นเราจะอวยพรเจ้าแน่เราจะทวีเชื้อสายของเจ้าให้มากขึ้น ดังดวงดาวในท้องฟ้าและดังเม็ดทรายบนฝั่งทะเลเชื้อสายของเจ้า จะได้ประตูเมืองศัตรูทั้งหลายของเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์ ประชาชาติทั้งหมดในโลก จะได้พรเพราะเชื้อสายของเจ้า เพราะว่าเจ้าเชื่อฟังเรา อับราฮัมจึงกลับไปพบคนใช้ทั้งสองของท่าน แล้วพากันกลับไปยังเบเออเชบาอับราฮัมก็อาศัยอยู่ที่เบเออเชบา เชื้อสายของนาโฮ หลังจากเหตุการณ์เหล่านี้มีคนมาบอกอับราฮัมว่านางมิลคาให้กำเนิดบุตรหลายคนให้แก่นาโฮน้องชายของท่านด้วย คืออูสบุตรหัวปีบูส น้องของเขา เคมูเอลบิดาของอารัม เคเซต ฮาโซ ปิลดัส ยิดลาฟและเบทูเอล เบทูเอลเป็นบิดาของนางเรเบคาทั้ง8คนนี้นางมิลคาให้กำเนิดแก่นาโฮน้องชายของอับราฮัม ยิ่งกว่านั้นอีกภรรยาน้อยของเขาชื่อนางเรอูมาก็ให้กำเนิดบุตรแก่เขาด้วยคือเทบา กาฮัม ทาฮาช และมาอาคา
สำหรับหัวข้อที่เราจะเฝ้าเดี่ยวร่วมกันในวันนี้นะคะก็คือ การเชื่อฟังของอับราฮัมและพระสัญญาของพระเจ้า อย่างที่เราทราบกันดีว่าอับราฮัมได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบิดาแห่งความเชื่อ เพราะอับราฮัมเชื่อฟังพระเจ้าอย่างสุดใจ และยอมทำตามทุกอย่างที่พระเจ้าทรงบัญชากับอับราฮัม เราจะเห็นได้ว่าไม่มีสักครั้งที่อับราฮัมปฏิเสธหรืออารุ่มอร่วยในการเชื่อฟังพระเจ้า แต่การเชื่อฟัง พระเจ้าของอับราฮัมนำมาซึ่งพระสัญญาและพระพร พระพรอย่างแรกที่อับราฮัมจะได้รับคือพระเจ้าทรงให้ลูกหลานของ อับราฮัมพิชิตศัตรูของพวกเขา ต่อมาคือพระเจ้าทรงสัญญาอีกว่าลูกหลานของอับราฮัมจะเป็นพรต่อชาวโลก พี่น้องคะถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าเราเองก็จะเป็นท่อพระพรไปสู่คนอื่นได้ ไม่เพียงแค่คนอื่นที่จะได้รับพรใช่ไหมคะแต่ว่าเราเองก็สามารถที่จะส่งต่อความเชื่อให้กับลูกหลานของเราอย่างที่อับราฮัมส่งต่อให้กับอิสอัคและยาโคบ นั่นเป็นส่วนการเชื่อฟังของอับราฮัมในข้อที่ 15 ถึง 19 และในบริบทในตอนนี้ ก็ไม่ได้พูดถึงแค่การเชื่อฟังอับราฮัมของพระเจ้าไม่การเชื่อฟังของอับราฮัมเท่านั้นแต่เป็นการย้ำถึงพระสัญญาของพระเจ้า พระเจ้าทรงสาบานด้วยพระนามของพระองค์เอง และทรงเติมเต็มสัญญาที่มอบไว้ให้อับราฮัมไว้ให้เป็นจริงอย่างแน่นอนพี่น้องคะในความเป็นพระเจ้าของเราในความเป็นพระเจ้าของพระเจ้าของเราเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเมื่อไหร่ที่พระองค์ทรงสัญญาไว้พระองค์เองจะเป็นคนย้ำเตือนพระสัญญานั่นเองโดยที่คนที่พระองค์ทรงสัญญาไว้นั้นไม่ต้องได้กล่าวไม่ได้ต้องทวงถามเลยสักครั้งแต่พระองค์ทรงสัญญาไว้ทุกครั้งและย้ำว่าสัญญาที่พระเจ้าทรงให้นั้นจะเป็นจริงจะเป็นจริงและก็เป็นจริงอย่างนั้นแน่นอนนะคะดังนั้นพระเจ้าทรงเป็นแบบอย่างในเรื่องของการพูดและการทำให้เป็นจริง ในวันนี้พระเจ้าก็เป็นแบบอย่างและก็ย้ำเตือนเราอีกครั้งหนึ่งว่าพระองค์ทรงสัญญาอะไรไว้พระองค์ก็ทรงทำให้เป็นจริงทรงย้ำเตือนถึงเราเองเหมือนกันว่าเราได้สัญญาอะไรไว้กับใครไหมได้สัญญาอะไรไว้กับพระเจ้าไหมมีกี่สัญญาที่เราสัญญาไว้แล้วเราทำเป็นจริงและยังมีสัญญาอะไรอีกหลายอย่างที่เราสัญญาไว้แล้วเรายังทำไม่ได้ขอให้เรานึกถึงพระเจ้าในข้อนี้เป็นแบบอย่างให้กับเราในการที่สัญญาอะไรไว้เราก็ต้องทำให้ได้ดังนั้นการที่เราจะพูดเราจะคิดเราจะทำอะไรเราต้องคิดให้ดีๆว่า สัญญาที่เราให้ไว้น่ะเราจะทำได้จริงๆไหม ดังนั้นถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่าเรายังทำไม่ได้หรือเรายังไม่กล้าทำก็ไม่ควรที่จะไปรับปากหรือให้สัญญากับใครเพราะว่าคนที่เขารอสัญญานั้นเขารอไว้ และเขาก็เชื่อมั่นในตัวเราว่าการที่เราพูดอะไรออกไปแล้วเราจะทำให้เป็นจริงให้ได้ ดังนั้นขอพระเจ้าทรงหนุนใจและก็เตือนใจเราอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการที่เราจะสัญญาอะไรไว้แล้วเราทำเป็นจริงให้ได้นะคะส่วนในข้อที่ 20 ถึงข้อ 24 เป็นพระสัญญาที่ทรงกระทำให้สำเร็จ ในข้อนี้เป็นการพูดถึง เนื้อหาสั้นๆของนาโฮผู้เป็นน้องชายของอับราฮัมซึ่งเราดูผิวเผินเหมือนจะไม่สำคัญหรือไม่มีอะไร แต่ในตอนนี้กำลังบอกถึงพระสัญญาที่พระเจ้าทรงตั้งใจและทรงทำให้สำเร็จ ในตอนนี้พูดถึงเชื้อสายของภรรยาในอนาคตของอิสอัคนั่นก็คือเรเบคา ผู้ซึ่งจะมาเป็นแม่ของชนชาติอิสราเอล เพราะฉะนั้นในตอนนี้ได้บอกถึงการที่พระองค์จะทรงทำงานที่พระองค์ทรงตั้งใจและทรงตั้งไว้นั้นทำให้สำเร็จ และชี้ให้เห็นว่าพระองค์ทรงจัดเตรียมสิ่งต่างๆไว้ตั้งแต่ก่อนที่เรา ต้องการหรือเราอยากได้เสียอีก พระองค์ทรงรู้ความคิดของเรา และทรงรู้ว่าสิ่งไหนที่เหมาะสมกับเรา ดังนั้นในข้อนี้พูดถึงแผนการของพระเจ้า อะไรที่ พระเจ้าตั้งไว้แล้วพระเจ้าก็ทรงเป็นให้เป็นจริง แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อเรายอมเหมือนที่อับราฮัมยอม เอาที่จริงอับราฮัมจะไม่ยอมก็ได้ จะปฏิเสธก็ได้ แต่อับราฮัมเลือกที่จะยอม เพื่อที่จะให้แผนการเหล่านั้นเป็นขึ้นเป็นจริงในชีวิตของอับราฮัม เราเองก็เหมือนกันค่ะพี่น้อง ส่วนตัวเชื่อว่าพระองค์ทรงมีแผนการที่แต่ละอย่างที่เกิดขึ้น บางครั้งเราอาจจะไม่เข้าใจ บางครั้งเราอาจจะรับไม่ได้ แต่เมื่อพระองค์ทรงเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นดี พระองค์ก็จะทรงให้เกิดขึ้น เราเองก็มีแค่ยอมรับหรือไม่ยอมรับ เมื่อไหร่ที่เราไม่ยอมรับ เราอาจจะพลาดแผนการที่ดีของพระเจ้าได้ แต่เมื่อไหร่ที่เรายอมรับและยอมให้แผนการนั้นเกิดขึ้น ไม่ได้เพียงแค่ว่าเราจะเป็นแบบอย่างในการเชื่อฟัง แต่เราก็ยังเป็นคนที่จะสามารถส่งท่อพระพรนั้นไปให้คนอื่นอีกมากมายได้ ส่วนตัวเชื่อตลอดว่าชีวิตนี้ จะเป็นพรให้กับคนอื่นให้ได้มากที่สุด และก็เป็นข้อปฏิญาณที่ตั้งใจไว้ว่าเราอยากเป็นพรให้กับคนอื่นให้ได้มากที่สุด ดังนั้นข้อในตอนนี้ก็ได้เตือนเราถึงแผนการของพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้ อย่างทุกวันนี้ที่เรามาเจอกัน เราก็เป็นแผนการของพระเจ้า ได้ทำงานร่วมกันก็เป็นแผนการของพระเจ้า ได้สามัคคีทำร่วมกัน นั่นก็เป็นแผนการที่ดีของพระเจ้า ถ้าตอนแรกก่อนที่ จะลงมาแม่ก็ถามว่าจะไปจริงๆเหรอ จะไปรับใช้ที่ชลบุรีจริงๆเหรอ มันไกลบ้านมากเลยนะ แล้วถ้าแม่คิดถึงอ่ะ แม่ก็นั่งรถไปหาไม่ไหวนะ อะไรอย่างเงี้ย จะมีเวลากลับมาบ้านไหม ตอนแรกก็ชั่งใจว่าจะไปดีไหม ไม่ไปดีไหม แต่ว่านึกถึงคำพูดที่เราพูดกับเพื่อนไว้ว่าเราจะไปรับใช้ร่วมกัน ดังนั้นก็ต้องรับผิดชอบกับคำพูด แล้วพอ นึกถึงอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ใกล้จะจบ ก็รู้สึกว่าเรามาถูกทางไหม ก็เลยถามแม่ว่าแม่ลูกมาถูกทางไหม พระเจ้าเลือกลูกมาจริงๆไหม แม่บอกว่า แม่ก็หนุนใจขึ้นมาว่าอะไรที่เราพูดกับพระเจ้า เราต้องรับผิดชอบให้ได้นะลูก นั่นก็ย้ำเตือนเราอีกครั้งว่าอ๋อเราเคยพูดกับพระเจ้าแล้วว่าเราอยากรับใช้พระเจ้า ดังนั้นเราก็ต้องทำให้ได้ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นแผนการของพระเจ้าที่ท้ายที่สุดพระเจ้าก็นำพาเราทุกคนมาร่วมรับใช้กันที่นี่ เป็นแผนการที่ดีของพระเจ้า และก็เชื่อว่าไม่ได้มีแค่แผนการที่บางอย่างที่เรามีความสุข แต่อาจจะมีความเหนื่อยความทุกข์อะไรมาบ้าง แต่นั่นก็เชื่อว่าถ้าอะไรที่ได้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เราก็ยินดีให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เช่นกันในตอนนี้เหมือนกันค่ะ พระเจ้าทรงเตรียมสิ่งที่เหมาะสม เตรียมสิ่งที่ ใช่ไว้ให้กับเราเพียงแต่ว่าเราจะไปตามเส้นทางที่พระเจ้าเลือกไว้ให้ถูกหรือไปให้ได้ไหมดังนั้นแผนการของพระเจ้าจะเป็นจริงได้หรือไม่อยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเราจะยอมมอบชีวิตของเรามอบหนทางของเราเนี่ยให้กับพระเจ้าหรือเปล่ายอมให้พระเจ้ากำหนดชีวิตของเราทั้งหมดเหมือนที่อับราฮัมยอมไหม อับราฮัมถ้าเราดูตั้งแต่ออกมาจากบ้านออกจาก safe zone ของตัวเองออกจากครอบครัวของตัวเองออกจากสังคมออกตัวเองเดินออกมาโดยที่ไม่รู้เลยว่าจะต้องพบเจอกับอะไรบ้างและในสมัยนั้นการเดินทางยุคสมัยที่ยังไม่มีพัฒนาการยังไม่มีเทคโนโลยีทุกอย่างคือลำบากไปหมดแล้วพอ เราไปดูบทที่22ต้นๆอับราฮัมใช้เวลาถึง100ปีในการรอคอยอิสอัค แต่เมื่อได้อิสอัคมาแล้วพระเจ้าบอกให้ว่าให้ถวายอิสอัคไป ซึ่งณตอนนั้นถ้าเป็นเราเราคงเป็นพ่อที่รอคอยลูกมาตลอด100ปี คิดว่าเราจะทำได้ไหมคะถ้าเรายังมีความที่ ไม่เชื่อฟังพระเจ้าอาจจะมีความโลเลอยู่บ้างที่จะไม่ทำแต่อับราฮัมเชื่อพระเจ้าอย่างสุดใจและก็ทำให้พระเจ้าได้เห็นว่าคนเนี้ยพระเจ้าเลือกมา ไม่ผิดนะพระเจ้าเลือกถูกแล้วเลือกที่อับราฮัมจะเป็นบิดาของความเชื่อเลือกที่จะให้ครอบครัวของเขาเป็นเชื้อสายเป็นพรของคนทุกคนดังนั้นก็ย้ำเตือนเราเหมือนกันอับราฮัมย้ำเตือนในการที่เราจะเป็น คนแห่งพระพรของพระเจ้าไปให้คนอื่นได้อย่างไรเป็นให้กับคนในครอบครัวของเราได้อย่างไรไม่ได้เพียงแค่พระสัญญาของพระเจ้าที่หนุนใจเราในตอนนี้แต่ได้เป็นพูดถึงเรื่องของการเชื่อฟังของอับราฮัมชีวิตเหตุการณ์ต่างๆและเชื่อว่าไม่ได้มีแค่อับราฮัมเท่านั้นถ้าเราอ่านตั้งแต่ปฐมกาลมาจนถึงวิวรณ์เราก็จะเห็นว่าการเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าในพระคัมภีร์ไม่ได้ง่ายไม่ได้สบายไม่ได้ สะดวกเหมือนยุคสมัยนี้ต้องพบเจอกับสิ่งต่างๆมากมายดังนั้นขอให้ หนุนใจเราในการที่จะเป็นผู้รับใช้ที่จะเป็นคนที่ เชื่อฟังพระเจ้าได้เพื่อที่จะให้พระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของเราทุกคนนะคะขอพระเจ้าที่จะอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ